ปุ๋ยอินทรีย์เคมีช่วยให้ผมมั่นใจในการนำเสนอให้กับลูกค้าสมาชิกผมใช้ได้อย่างไร สวัสดีครับผมนุนันทภูมินะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็มารับงานสอนนะครับการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มนะครับทุเรียนนะครับให้กับสมาชิกศูนย์นะครับสวนทุเรียนที่ศรีสะเกษนะครับ มีเวลาทำการบ้านส่งผู้กองเบนซ์แล้วครับ <laughs> นะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกไว้ว่าทำไมผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีในสวนทุเรียนแล้วมาเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี นะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาต่อจากตรงนั้นจากคลิปที่แล้วนะครับว่าผมมีเกณฑ์การเลือกหรือว่าผมมีเกณฑ์การตัดสินใจอย่างไรแล้วปุ๋ยอินทรีย์เคมีช่วยให้ผมมั่นใจในเรื่องของการที่จะเอาไปให้กับลูกค้าสมาชิกผมใช้ได้อย่างไร นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับเพื่อนๆในปุ๋ย นะครับปุ๋ย ในบ้านเราเนี่ยนะครับมีปุ๋ยอยู่ประมาณสี่ประเภทนะครับก็คือมีปุ๋ย พืชสดปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมีมาตรฐานนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยครับก็มาเจอนวัตกรรมใหม่ก็คือเป็นนวัตกรรมปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับที่จดทะเบียนขึ้นมาใหม่ๆเป็นนวัตกรรมที่รวมเอาปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะครับมาคอมพาวให้เป็นเม็ดเดียวกันแล้วก็สเปรย์ด้วยจุลินทรีย์นะครับเข้าไป เพื่อ อบให้มันแห้งนะครับแล้วก็เอามาขายสู่ท้องตลาดแต่ทุกวันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าด้วยกระแสของปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยเวลาที่เอาไปใช้แล้วมันตอบโจทย์วันนี้ก็เลยมีปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยเกิดขึ้นในท้องตลาดเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายยี่ห้อหลากหลายบริษัทหลากหลายสูตรด้วยแล้วมันมีเกณฑ์การเลือกยังไงนะครับ ก็ในเกณฑ์การเลือกของผมแล้วกันทำไมผมถึงเลือกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้อย่างนี้ว่าวันนี้เกณฑ์การเลือกของผมเองเนี่ยผมจะไม่ได้ดูที่สูตรเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีจะต้องมีการจดสูตรด้วยเพราะว่าเขาถูกบังคับให้จดสูตรนะครับทางกรมวิชาการการเกษตรก็ถูกบังคับมาเลยว่าการที่คุณจะทำผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีออกมามันต้องมีสูตรแล้วสูตรนั้นรวมตัวกันสามตัวจะต้องไม่ต่ำกว่าสิบสองเช่น ซี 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 อันนี้รวมกันได้สิบสองอันนี้จดได้ห้าห้าห้ารวมกันได้สิบห้าอันนี้จดได้เพราะว่ามากกว่าสิบสองนะครับก็เลยมีสูตรเยอะแยะมากมายแปด สาม ห้า หก สาม สาม เก้า สาม ห้า เก้า สาม สาม สิบสอง สาม สามโหเยอะมากนะครับแล้วเราจะเลือกใช้สูตรไหนล่ะ นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสำหรับผมผมจะไม่ได้เลือกที่ตัวสูตรนะครับตัวสูตรก็คือตัวเคมีที่เขาใส่มาให้นะครับบะมีมากบ้างน้อยบ้างอะไรบ้างอันนี้เราไม่สนละสูตรไหนก็ช่างเราไม่สนนะครับเราตัดในเรื่องของเคมีออกไปเลย แล้วเรามาเลือกที่อินทรีย์ นะครับให้เจาะลึกลงไปดูว่า บริษัทเนี้ย บริษัทที่เราจะใช้เนี่ยใช้อินทรีย์วัตถุคืออะไรเอาอะไรมาเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับเราใช้นะครับเพราะว่าคีย์ของความสำเร็จในการเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีคือตัวอินทรีย์ครับ อินทรีย์มีความนิ่งนะครับมีความหลากหลายมากน้อยขนาดไหนนะครับเอาอะไรมาใส่มาบ้างมาเป็นอินทรีย์วัตถุเนี่ยทำให้เราจะเอามาให้เราใช้เนี่ยเอาอะไรใส่มานะครับ แล้ว บริษัทเนี้ย มีวัตถุดิบอันเนี้ยมากพอไหม ในช่วงของพีคก็คือช่วงเดือนเอ่อเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงพีคของปุ๋ย นะครับ มีวัตถุดิบที่นิ่งพอไหมมีโรงงานเป็นโรงงานที่มีวัตถุดิบหลากหลายพอไหมมากพอไหมอันนี้คือเกณฑ์การเลือกนะครับไม่งั้นเราจะเจอ ในเรื่องของเอ่อคุณภาพนะครับตัวต่อมาครับที่เราจะเลือก นอกจากอินทรีย์วัตถุแล้วเอาเอาอินทรีย์วัตถุอะไรมาใช้แล้ว จุลินทรีย์เนี่ยเอาจุลินทรีย์สายพันธุ์อะไรจุลินทรีย์แบบไหนเอามาสเปรย์ให้ใช้ นะครับเพราะคีย์ของการใช้ปุ๋ยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ นะครับปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ที่เอามาใช้ ตัวแปรสำคัญที่สุดนะครับตัวที่จะให้พืชของเราเนี่ยได้อาหาร ครบถ้วนเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุดคือตัวจุลินทรีย์ครับ เพราะไม่ว่าคุณจะใส่เคมีลงไปถ้าไม่มีตัวจุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายนะครับ เปลี่ยนสภาพ กับปุ๋ยเคมีเนี่ยพืชเราก็กินไม่ได้ ยิ่งเราใส่อินทรีย์วัตถุลงไปถ้าเกิดไม่มีตัวจุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายนะครับ ก็ไม่สามารถดูดซึมดูดกินได้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์สำคัญที่สุดในขบวนการที่พืชจะได้กินอาหารคือตัวจุลินทรีย์ นะครับ ก็เลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในเกณฑ์ที่ผมเลือกผมก็เลยมาเลือกในกลุ่มของธุรกิจขายตรง นะครับก็คือเป็นบริษัท Joy and Coin นะครับก็คือตัวย่อก็ เจ เอ็น ซี เนี่ยนะครับก็เป็น Joy and Coin ผมใช้ปุ๋ยใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอยู่ในกลุ่มของธุรกิจขายตรงคือบริษัท Joy and Coin ทำไมผมถึงมั่นใจในกลุ่มของธุรกิจขายตรงเพราะว่ากลุ่มธุรกิจขายตรงเนี่ยเวลาที่เขาจะมาทำธุรกิจขายตรงได้นะครับเขาจะ ต้องไปจดทะเบียนกับสคบไว้นะครับ แล้วก็มาควบคุมคุณภาพควบคุมผู้บริโภค ในการคัดสรรผลิตภัณฑ์เข้ามาในบริษัท Joy and Coin Joy and Coin จะถูกจะตรวจสอบก่อนขั้นที่หนึ่งตัวต่อมาก็จะมีทางสคบเข้ามาดูนะครับต้องผ่านนะครับแล้วคุณภาพต้องนิ่งกระสอบที่หนึ่งกระสอบที่ร้อยกระสอบที่พันกระสอบที่หมื่นสเปคต้องเดียวกัน นะครับ ต้องเหมือนกันคุณภาพต้องมากขึ้นไม่มีคำว่าลดลงอันนี้ทำให้ผมมั่นใจนะครับในการส่งต่อเอาไปนะครับแต่ตัวที่ผมเน้นจริงๆไม่ใช่ตัวที่ผลิตภัณฑ์ละไม่ใช่ตัวผลิตภัณฑ์แล้วว่าผลิตภัณฑ์ผมมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของธุรกิจขายตรงซึ่งเรามั่นใจในเรื่องของคุณภาพมีสคบเข้ามากำหนดเข้ามากำกับเข้ามาควบคุมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมาตระหนักก็คือในเรื่องของพฤติกรรมพืชละ ที่ผมพูดไปในคลิปแรกที่ผมส่งผู้กองเบนซ์คือคลิปแรก เพราะวันนี้ถ้าเกิดคุณจะลดต้นทุน อะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้พฤติกรรมพืชที่คุณจะเอาไปใช้ก่อน อย่าไปมองที่ผลิตภัณฑ์ ยิ่งผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของธุรกิจขายตรง แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ากลุ่มธุรกิจขายตรงคือบริษัทจอยคอยเนี่ย มีลายเส้นเดียวนะครับ ในกลุ่มของธุรกิจขายตรงที่สามารถขายปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้ นะครับ ไม่มีบริษัทไหนขายได้ นอกจากบริษัทจอยคอยมีลายเส้นบริษัทเดียวเท่านั้นในประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดูในเรื่องของคุณภาพมาศึกษาเรื่องพฤติกรรมพืช ผมถึงบอกอย่างนี้ว่า มันไม่สำคัญเลยว่าคุณใช้อะไร เข้าไปดูแลต้นพืชของคุณ มันสำคัญที่ว่าคุณใช้มันยังไง นะครับ นี่คือเกณฑ์การเลือกที่ผมมั่นใจ และปุ๋ยอินทรีย์เคมีของบริษัทจอยคอยช่วยให้ผมมั่นใจนะครับ ว่ากระสอบที่หนึ่งกระสอบที่ร้อยกระสอบที่พันกระสอบที่หมื่นสามารถส่งต่อไปให้กลุ่มของสมาชิกผมทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยนะครับ เขาใช้ได้ดีจริงๆ บวกกับการที่ผมศึกษาในเรื่องของพฤติกรรมพืชเอาไปผนวกให้กับเขาใช้ เมื่อเขาเข้าใจพฤติกรรมพืช เขาก็จะรู้หลักรู้วิธีการในเรื่องการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้ตรงช่วงจังหวะผลลัพธ์ก็เลยเกิดมาอย่างที่เห็น วันนี้ผมก็ขอยืนยันว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีสามารถทำให้คุณได้ทุเรียนที่มีคุณภาพมาตรฐานสามารถส่งออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมใช้มาแล้ว เจ็ด ปี นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ขึ้น ยอดทุเรียนตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ สวัสดีครับ